สวัสดีค่ะ สาลี่ TPM Motor ค่ะ วันนี้อยู่กับสานะคะที่ช่อง Charunchannel ค่ะ และวันนี้นะคะสาก็อยู่กับรถตู้อีกแล้ว นั่นคือ Toyota Vellfire นั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็ถือโอกาสมาตรวจดูความเรียบร้อยก่อนเดินทางไปส่งมอบพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวสาจะพาไปดูว่าทำไมคันนี้ถึงเลือกใช้ลูกค้าถึงยอมจ่ายในราคา สี่ ล้านกว่าๆนะคะ เพื่อที่จะใช้รถ Vellfire คันนี้นั่นเอง ไปดูกันได้เลยอันอื่นนะคะต้องนี่เลย ตัวนี้นะคะเป็นสีพิเศษนั่นคือสี Metal Grey นะคะ เป็นสีเทานั่นเอง ถือว่าเป็นสีหายากนะคะสำหรับรถที่เป็นสเปคแบบ Grey Market หรือผู้นำเข้าอิสระ คือสีนี้นะคะมันเป็นสีหายากเพราะว่ามันผลิตมันน้อยมากนะคะ โดยปกติแล้ว Vellfire เนี่ยเขาก็จะมีสีขาวและก็สีดำเป็นพื้นฐานนะคะ ก็จะมีสีนี้แหละที่หายากหน่อยแต่ว่าออเดอร์ได้นะคะ นานๆมีเข้ามามีเข้ามาก็อยู่โชว์รูมแบบแป๊บเดียวมีเจ้าของใหม่แล้วนะคะ และที่พิเศษกว่านั้นคือสีนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ Turbo ด้วยนะคะ ด้วยความที่ Vellfire นะคะเขาจะมีอยู่ สอง เครื่องยนต์ด้วยกัน นั่นก็คือตัวเครื่องยนต์ที่เป็น สองจุดห้า ไฮบริดนะคะ และก็เป็นตัว สองจุดสี่ Turbo ก็คือหมายความว่าถ้าคุณอยากจะเล่นเป็นตัวน้ำมันล้วนนะคุณต้องมาเล่น สองจุดสี่ Turbo ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ สี่ ล้านต้นๆขึ้นไปแล้วแต่ช่วงนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดนะคะ ราคาเนี่ยก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะตอนนี้นี่ส่วน Vellfire นะคะ มีให้เลือกทั้งเบาะดำและเบาะน้ำตาลก็เลือกตามความชอบได้เลยค่ะ ออปชันนี้ไม่สามารถที่จะสั่ง config ได้นะคะ เป็นออปชันที่ผลิตมาจากโรงงานแล้ว แล้วเราก็ได้สเปคนี้มาลูกค้าก็เลือกตามสเปคที่มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ความพิเศษนอกจากเป็นสีเทาแล้วเบาะน้ำตาลแล้วนะคะ คันนี้ยังมาพร้อมกับตัวออปชั่นครบเลย นั่นคือพวกตัวเครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะ กล้องบันทึกเหตุการณ์จากที่ญี่ปุ่น ถือว่ามีมาให้ครบในทีเดียวเลย เดี๋ยวมาไล่ออปชันกันเนาะว่ามีออปชันอะไรบ้าง เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่ตัวกล้องนะคะ มองหลังแบบดิจิตอลตัวนี้นั่นเอง แล้วก็มี sunroof moonroof นะคะ ที่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เปิดตัวกระจกได้แล้วนะคะ เปิดได้เฉพาะตัวม่าน มีม่านรอบคันนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่เป็นพื้นฐานนะคะ ของตัวนี้มีมาให้ครบเลย แล้วก็มีตัว Heads Up Display นะคะ ตัวนี้ ระบบช่วยขับและก็ช่วยจอดนะคะ ป้องกันการหลับในสแกนม่านตาผู้ขับขี่ได้ด้วย และ Heads Up Display นะคะ จะเป็นข้อมูลเรือนไมล์ที่แสดงบนกระจกบานหน้านะคะ เอาไว้โชว์ผลการขับขี่นะคะ ในในกล้องอะเห็นไหมคะ อันนี้คือ Heads Up Display ตัวข้อมูลเรือนไมล์นั่นเองนะคะ ที่จะแสดงผล อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนจากการทัชที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่พวงมาลัยฝั่งซ้ายมือนะคะ เขาจะแสดงข้อมูลเรือนไมล์นี่แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวระบบอื่นๆด้วย มีแคมรานะคะ กล้องบันทึกเหตุการณ์มาจากที่ญี่ปุ่นให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้สามารถบันทึกได้ทั้งภาพและเสียง ทั้งขณะจอดและก็ขณะขับเลยค่ะ สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้เลยนะคะ Advanced Park ตัวช่วยช่วยจอดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยเพิ่มเติมตัวออปชัน เอ่อ เอ ไอ Box เข้าไป เอ ไอ Box ก็จะเป็นตัวกล่องนะคะ ที่จะใช้สำหรับดูหนังฟังเพลงออปชันเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นตัวจอที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะใช้ Apple CarPlay ได้ Android Auto แต่ว่าเป็น Android แบบเสียบสายนะคะ ก็จะสามารถใช้งานฟังก์ชันตัว Google Map นะคะ ตัวเพลง Spotify หรือว่าฟังเพลงจากมือถือพวกนี้ได้ แต่ว่าไม่สามารถเข้าใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ตัวเอ่อ YouTube อะไรต่างๆ พวกนี้จะไม่มีนะคะ อันนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อที่จะใช้งานจอหน้านะคะ Entertainment จอหน้านั่นเอง ไม่พอค่ะ ยังใช้ยังมีตัวจอกลางที่ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นตัวเครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะ เจ บี แอล ก็คือจะเป็นลำโพงที่ให้มิติเสียงที่มีโทนเสียงมีมิติเหมือนฟังในโรงหนังนะคะ จะมีเสียงแบบสูงต่ำมี detail แล้วก็ลำโพงจะเยอะกว่าให้มาถึง สิบสอง ตัวนั่นเองค่ะ ส่วนตัวฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ก็จะเหมือนกับตัวรุ่นตัวรุ่น Z Premier ปกติเลยนะคะ มีตัว Wireless Charger ค่ะ การชาร์จแบตแบบไร้สายนะคะ แล้วก็ส่วนรุ่นนี้เป็น สองจุดสี่ Turbo ดังนั้นจะมีเฉพาะ Eco Mode จะไม่มี อี วี Mode นั่นเองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะมี Universal Step หรือบันไดสไลด์ข้างนะคะ บันไดสไลด์เนี่ยก็จะเป็นออปชันที่มีมาให้เฉพาะของ Grey Market ด้วยเช่นกันนะคะรองรับน้ำหนักได้ประมาณร้อยกิโลนะคะก็สามารถใช้ในการเหยียบขึ้นลงอันนี้ก็จะดีสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะเพราะว่าก็เรียกว่ามันช่วย ลดการก้าวให้สั้นลงอ่ะลดได้จริงๆนะคะดีขึ้นจริงๆอ่าแล้วก็ นอกจากนี้นะคะอันนี้มีติดตั้งตัวจอนะคะนี่จอจอนี้ เป็นตัวจอไฟฟ้านะคะ ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วค่ะตัวนี้นะคะสามารถที่จะ เป็นจอแบบสัมผัสนะคะใช้งาน ดูหนังฟังเพลง YouTube Netflix อะไรพวกนี้ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะจะเป็นจอสัมผัสเล่นจากตัวนี้ได้เลยหรือว่าจะส่งผ่านจากจอหน้าเพื่อเล่นออกที่จอหลังก็ได้นะคะสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นจากจอไหนได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ นี่ ม่านนะคะซันรูฟตรงนี้ เขาจะมีแยกเปิดปิดอิสระซ้ายขวาได้เลยนะคะอันนี้เวลาแบบอยากรับแสงเพียงคนเดียวก็เปิดคนเดียวได้เลยนะคะส่วนตัวม่านไฟฟ้านะคะตัวนี้ นี่มีมาให้รอบคันถ้าเป็นตัวในรุ่นของ สามสิบ หรือพวกตัวรุ่น เอส ซี เอส อาร์ ซี นะคะเขาจะเป็นตัว แบบดึงขึ้นนะคะอัตโนมือนั่นเองจะไม่ได้เป็นแบบอัตโนมัติแบบนี้เนาะ แล้วก็ ในส่วนของตัว ฟังก์ชันจอตัวนี้นะคะก็จะมีตัวรีโมทควบคุมมาให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นติดตั้งจอใหม่นะคะแทนจอเดิมเพราะว่าจอเดิมเนี่ยจะเป็นไซส์ขนาด สิบสาม นิ้วนะคะก็จะเล็กลงมาหน่อยสำหรับใครที่อยากได้จอที่แบบ full coverage เลยแบบใหญ่ๆเลยนะคะก็สามารถเลือกเพิ่มเติมออปชันตัวนี้เข้าไปได้นะคะส่วนรถที่เป็นรุ่นปกติแล้วจะมีจอนะคะส่วนใหญ่พวกจอนั้นจะขนาดไม่เกิน สิบ นิ้วอันนี้ก็จะต้องติดตั้งตัว เอ ไอ Box เข้าไปถึงจะใช้งานจอหลังได้นะคะถ้าไม่ติดตั้งเนี่ยจะไม่สามารถดูจอหลังได้เลยเท่ากับว่าจอหลังนั่นคือฟรีเราอ่ะจะไม่นับเป็นออปชันเลยนะคะเวลาที่เรานำเสนอลูกค้าจอหลังจะไม่นับเป็นออปชันเพราะถือว่าบางคันมันก็มีบางคันก็ไม่มีต่อให้มีมานั้นก็ต้องติดตัว เอ ไอ Box เข้าไปถึงจะใช้งานจอหลังได้นั่นเองนะคะ ข้างหลังนะคะ ซ้ายขวาอันนี้เขาก็จะมีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยนะคะอ่าคนละข้างค่ะซ้ายขวานะคะ ตัวเบาะตัวรุ่นใหม่นะคะ เขาก็จะมี ปรับนะคะ ตัวปรับอุ่นปรับเย็น อันนี้เพิ่มเติมจากตัว รุ่นเดิมนะที่เป็นรุ่น สามสิบ เอส ซี เอส อาร์ ซี นะคะ ตัวรุ่นนั้นจะไม่มีปรับอุ่นปรับเย็นเขาจะมีแค่ปรับเอนแค่นี้นะคะ ส่วนตัวฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายเนี่ยสามารถกดเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมีเปิดปิดจากทางด้านหลัง อันนี้สามารถที่จะกดหยุดระหว่างทางได้ด้วยนะ เผื่อว่า เอ่อใครไปห้างนะคะ แล้วมันจะมีพวกท่ออะไรที่แบบอยู่ข้างบน แล้วกลัวว่าฝามันจะเปิดขึ้นไปโดนอ่ะ ก็สามารถที่จะกดหยุดระหว่างทางพวกนี้ได้เลย นอกจากกดหยุดระหว่างทางได้ด้วยนะคะ ตัว ฝาท้ายเนี่ยยังสามารถป้องกันการหนีบได้ด้วย คือถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ข้างหลังเนี่ย เอ่อ มันจะถ้าโดนเราเนี่ยมันจะหยุด stop ให้เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะแถวหลังนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พับขึ้นด้านข้างสองข้างนะคะ ตามสไตล์ของ Toyota เขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็พับเบาะแบบนี้ ส่วนตัวรถนะคะ อันนี้ไม่ได้มีชุดแต่งนะคะ เป็นสเปคของเขาเลยนะคะ จะคล้ายๆกับมีชุดแต่งแล้ว ดังนั้นเนี่ยสำหรับตัว Vellfire นะคะ ถือว่าเป็นรถตู้รถครอบครัวที่ไม่ต้องมีชุดแต่งก็สวยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วที่เป็นแบบ glossy black พวกนี้ สวยแบบครบเซตแบบไม่ต้องไปแต่งเพิ่มกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ออกมาเดี๋ยวให้ดูไกลๆนิดนึงนะคะ สีเขาจะเป็นสีเทา บรอนบรอนนิดนึง จะไม่อ่อนและไม่เข้มจนเกินไปนะคะ เป็นโทนที่เรียกว่า หรูหราพรีเมียมพรีเมียมเลยแหละนะคะสำหรับสีนี้ สำหรับรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าพิเศษทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสีตัวมิติและก็ออปชั่นต่างๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถแบบนี้ติดต่อหาสาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ หก หก สี่ ห้า สาม หรือแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ มีตั้งแต่ตัวรุ่น Z Premier ปกติในราคาเริ่มต้นนะคะ สาม ล้านกลางๆ จนถึงรุ่นท็อปสุดนะคะ ในราคา สี่ ล้านต้นๆ ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ Turbo หรือจะเป็นรุ่นตัว Executive Lounge บอกเลยว่าเรามีครบทุกฟังก์ชันให้ลูกค้าเลือกใช้ตามการใช้งานได้เลยค่ะ วันนี้สาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ